ตอนนี้เราได้ขับรถกอล์ฟมาชมเต่า มีเต่าหลายตัวเลยครับ ที่สวนสัตว์จังหวัดอุบลราชธานี ครับนี่ เต่าครับแต่งมๆมาแล้วครับ นะฮะ เต่า
มือนะลูกนะ
ลองคิดทักทายเต่าหน่อยโบกมือให้เจ้าเต่าหน่อย เดินมาแล้ว
ตัวใหญ่มาก
เอามันชอบกินหญ้า
กินหญ้า
ตัวใหญ่มากเต่าสายพันธุ์อะไรไม่รู้
เอามัน แล้วมันเดิน
เต่าซูคาต้า
เอามัน
เต่าอะไรนะ
นั่นไงป้ายตรงนั้น
บ้าตรง
เต่าซูคาต้า นะฮะเต่าซูคาต้า
ให้อาหารเต่าได้นะคะ
เดี๋ยวนะคะ
อาหารเต่า
มีอาหารเต่า
จะซื้ออยู่บ่บัดนี้จ้า
มีอาหารใกล้
มันบ่ ไม่ได้ซื้อค่ะหยิบเลยก็ได้ นี่บอกคะ บ่พี่แม่นี่ค่ะ ว่างเป็น
เคสให้อาหารเต่าหน่อยลูก
อันนี้ต้องใช้ไม้นะไม่ได้เอามือหยิบนะหนูใช้ไม้ยาวๆยื่นให้นะ
ยาวๆนี่เอาตัวนี้ให้ตัวนี้
จับตรงนี้จับตรงนี้
อาหารเต่านะลูก
จับยาวๆเหมือนยายจับเห็นไหมอ่ะ
มา อาหารเต่านี่ยื่นใส่ปากมัน
แล้วก็ยื่นใส่ปาก
หรือว่า
เคสให้อาหารเต่า
ปล่อยเลยบ่ใหม่
อ๋อดึงขึ้น
ไม่ไม่ดึง ขึ้นกินกันแล้วก็ดึงไม้ออกมา
อันให้อีกทิศตัวนั้นลูกให้ตัวนู้นให้ตัวนู้นโอเคให้ตัวนู้น
อืม น้องคิดเลย อืม โอ้ยลาบ่ถึงบ่
จับยาวหน่อยลูกจับยาวหน่อยไปก่อน จับเอาตัวนี้ โอเค ให้มันกินหน่อยอ้าปากกิน ไม่ได้กินเลยตัวนี้มากินตัวนี้เก่งเลย
ดึงออกมาทีนี้ดึงออกมาแล้วกลับมา
พอแล้ว
โอ้เก่งจังเลย
เย้
ไปต่อกัน
ไปต่อกัน
ไปดูอีเห็นลูกไปดูอีเห็นปะ
มาลูกมา
ตรงนี้จะเป็นอีเห็นใช่ไหม ตรงนี้เป็นอีเห็นเผือก อีเห็นเผือก อีเห็นจะชอบอยู่ในโพรงไม้ อันนี้อีเห็นช้างลาย เห็นไหมฮะ อันนี้เผือกนะอยู่ในกรง
ชื่อว่าอีเห็น
ครับ
อีเห็น
โอเคครับ
มัน เป็นชื่อมันหลุดมันชื่อมัน
มันกำลังปีน
ดูคนหนู
ไปต่อป่ะ น่ารักนะหนูตัวมันเป็นแบบนั้น
ไปเราไปชมสัตว์ชนิดอื่นกันต่อ